อนใช้ เอ ไอ รีวิวสินค้า อี พี ห้า ขายดีด้วย เอ ไอ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ วันนี้ผมมีหัวข้อนี้ขึ้นมานะครับ ขายดีด้วย เอ ไอ ใครอยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็ฝากคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยนะครับ ก็จะมีสอนทำ เอ ไอ ด้วยนะ เออ ตอนนี้ก็ทำไว้ให้หลาย อี พี แล้ว ทีนี้นะครับ เราจะขายดีด้วย เอ ไอ เนี่ย เราต้องมีสินค้าที่มันจะทำให้เราขายดีถูกต้องไหมครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ย ตอนนี้ผมจะใช้ตัว Kalodata นะครับ kalodata dot com เพื่อไปหาสินค้าขายดี ซึ่งตรงนี้เราสามารถหาสินค้าขายดี หมวดหมู่สินค้าขายดีนะครับ แล้วก็คนทำน้อย เอ่อ อัตราการเติบโตสูง มีทุกอย่างไว้ให้เลือกเลย โดยการใช้ตัว Kalodata นะครับ เพราะฉะนั้นดูให้จบ และที่สำคัญเขาให้ใช้ฟรี เจ็ด วันนะ เอาไปใช้กันให้คุ้ม ใช้กันให้จุก อ่ะ ไปดูนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว kalodata dot com แบบนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ สาม จุดตรงนี้ คลิกเข้าไปครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนเพื่อจะปรับเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ทำไมผมสอนใช้ใช้มือถือนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆใช้มือถือมากกว่าใช้คอมเนาะ ตรงนี้ก็ถ้าใครจะลงทะเบียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเซียนเป็ดนะ เพื่อนๆไปลงทะเบียนฟรีได้นะครับ ก็เข้าไปดูเนาะ อ่ะ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ ผมผมปกติเนี่ยของเพื่อนๆจะเป็นหน้านี้นะนี่ของเพื่อนๆเนี่ยพอเราพอเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นหน้านี้อย่างนี้นะครับ ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงเลือกไปเลยข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าสินค้า คลิกคำว่าสินค้าเข้าไปนะครับ ระบบมันก็จะพาเข้ามาหน้านี้ ซึ่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเอานิ้ววางตรงไอ้ขอบฟ้าๆเนี่ยลากไปนะครับ เป็นปะมันก็จะลากมาหน้านี้ได้อย่างนี้นะ นี่เออเห็นไหมมีสินค้าสินค้าเอ่อใหม่ขายดีนี่เห็นไหมมันก็จะมีสินค้าใหม่ขายดีนี่วางขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนดู มันก็จะมีสิบลำดับแรก ถ้าเราอยากดูมากกว่านั้นเนี่ยให้เราให้เราเลื่อนไปทางทางซ้ายไอ้เลื่อนเลื่อนไปทางขวานะครับ แล้วก็เอานิ้วเนี่ยเอานิ้วจิ้มตรงจอว่างๆนะขอบขอบเส้นเส้นตรงเนี้ยนะครับ มันจะไม่โดนเมนูอะไรเลย มันจะเลื่อนขึ้นไปได้เห็นไหมเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นไปได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางนี้นี่มันก็จะมีให้เราดูเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็คือสินค้าขายดี แต่คราวนี้ผมเนี่ยผมจะแนะนำอีกหนึ่งวิธีที่เราจะหาสินค้าขายดีได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะเลือกสินค้าแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไปตัดทำให้ดูนะทำให้ดูในตัวอาจจะใช้โก๊กทำนะครับ ใช้โก๊กทำให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือ อันนี้เราเราเราเลือกเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกใหม่นะครับ ผมไม่เลือกอันนี้นะ ผมจะเลือกขอเลือกยากเลือกใหม่ จะไม่เอาตัวนี้ผมจะเอาทั้งหมดแบบนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นทั้งหมดแบบนี้นะ แล้วอันนี้ผมจะเลือกเนี่ยเขาจะขึ้นมามันจะมีให้เราเลือกนะครับ เราคลิกเลือกตรงนี้จะเจ็ดวันหรือสามสิบวันก็ได้ แล้วแต่เราเออเนี่ยตรงนี้เราเลือกดูเลย สมมติว่าผมเลือกสามสิบวันแล้วกันเนาะถ้าเจ็ดวันก็ได้นะ แต่ผมว่าเจ็ดวันบางทีมันสถิติมันอาจจะน้อยไป เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ มาดูตรงนี้เนื้อหานี่แหล่งแหล่งที่มานะครับ นี่เลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ก็คือจากไลฟ์แล้วก็จากวิดีโอแบบนี้นะ อืมแล้วก็กดยืนยัน นะครับ อันนี้คือแหล่งที่มานะ แหล่งที่มาของของรายได้ของเนื้อหา แล้วก็แหล่ง ช่องทางตรงนี้นะครับ แหล่งช่องทางตรงนี้นี่ตรงนี้นะ ผมจะเลือกเป็นพันธมิตรอย่างเดียว นี่เลยเห็นไหมเราจำกัดเลยครับ เราจะได้รู้ว่าสินค้าตัวเนี้ยเอ้ยพันธมิตรเป็นคนทำได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไลฟ์สดหรือว่าจากคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้เออยิง ad โฆษณาด้วย เนี่ยเราก็มาเลือกตัว จี เอ็ม วี นะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาเลือกนี่เลยนะครับ ประเภทพันธมิตร ประเภทพันธมิตรเนี่ย อันเนี้ยเราเราเลือกว่า ทั้งหมดหรือไม่ก็ได้นะเราผมเลือกใช่นะ เป็นประเภทพันธมิตรนะครับ แล้วก็จำนวนครีเอเตอร์นี่จำนวนครีเอเตอร์ผมจะเลือกนี่เลย ประมาณนี้เราหา หาคนที่ยังทำไม่เยอะด้วยนะครับ เออแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนใช้วิธีนี้เนี่ยอาจจะเจออาจจะใช้ตามเดียวหมด เราอาจจะไปสักร้อยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะ เสร็จแล้วอัตราการแปลงตรงอัตราการแปลงนะครับ ตรงนี้ก็คือ ผมจะเลือกที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับ อันนี้เราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะ ถ้าเลื่อนไม่ไปผมก็จะขยับมา เออแล้วมันก็จะมีให้เราให้เราเอ่อ ตรงนี้ฟ้าฟ้านี่นะครับ บางทีใช้มือถือเนี่ยมันจะไม่เสถียรเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ผมก็จะติ๊กไอ้ตรงฟ้าฟ้าที่ผมติ๊กนี่มันจะขึ้นมันมันคือคำว่าส่งอะแหละ นะครับ มันก็คือคำว่าส่งอะแหละเห็นไหมนี่มันจะมีคำว่าส่งตรงนี้อ่ะติ๊กคำว่าส่งส่งไป ระบบมันจะเลือกมาให้เรา แต่พออันนี้ผมยังไม่ได้เลือกไอ้นี่นะ ผมยังไม่ได้เลือกประเภทสินค้านะอ่ะเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเห็นไหม เนี่ยผมยังไม่ได้เลือกหมวดหมู่ของสินค้า เพราะฉะนั้นตรงหมวดหมู่ของสินค้าเพื่อนๆสามารถเลือกได้ด้วย ว่าเพื่อนๆทำอะไร จะขายเสื้อผ้าอย่างเดียวเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยมันก็จะมีให้เราติ๊กเลือกอีก พอเราติ๊ก ตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมาตรงนี้ให้เราเห็นไหม นี่มันจะมีเมนูนะมีมีเมนู อันนี้ผมไม่ไม่ เนี่ยมันจะมีเมนู เราก็เลื่อนไปขึ้นบนขึ้นไปข้างบนก่อนแบบนี้ นะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึง แล้วเราก็ขยับมาแบบนี้ มันอาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นมือถือจริงๆแล้วอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้ให้รองรับที่มันเป็นในคอมเนาะเป็นหลัก อืมมาไหมอันนี้ เอออ่ะนี่นะครับ แล้วเลื่อนมาไหมมันก็ไม่มาให้เราอีกเนาะอ่ะสมมติเลือกเสื้อผ้าสตรี เนี่ยมันก็จะขึ้นมาหรือเราจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะครับเนี่ยเลือกทั้งหมดมันก็จะขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้ให้เรา เราก็กดเลือกได้เนี่ยแบบนี้หรือเราจะทำเกี่ยวกับอะไร หลายๆคนส่วนใหญ่ถ้าทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะสมมติความงามความสวยความงามใช่ไหมครับ ความสวยความงามอาหารการกิน หรือว่าอะไรดีคือเอ่ออุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านอ่ะอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านอ่ะ เลือกอันนี้ก็ได้นะ สมมตินะใครอยากขายของใช้ในบ้านเนี่ยมันก็เลือกมาปุ๊บแล้วผมกดส่งไปอีกครั้งหนึ่ง ผมกดตรงไอ้ตรงเนี้ยเมื่อกี้ฟ้าๆเนี่ยนะครับมันจะมีให้กดส่งเห็นไหมได้มาแล้วนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะมีสินค้าขึ้นมา ทีนี้ผมจะดูเอาตัวแรกเลยแล้วกันนี่ตัวแรกนะครับ เอาตัวแรกเลยปุ๊บคลิกเข้าไป เพราะว่าตรงนี้อัตราการปรงอัตราการแปลงเนี่ยอันนี้ผมย้อนมาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มันจะมีขึ้นมาเลยนะครับอัตราค่าคอมมิชชั่นกี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้จากคลิปวิดีโอนี่จำนวนครีเอเตอร์เห็นไหมจำนวนครีเอเตอร์ถ้าใครอยากทำสินค้าตัวน้อยๆก็เลือกครีเอเตอร์น้อยๆนะครับอัตราการแปลง อัตราการแปลงดีมากเห็นไหมนี่แปลว่าอัตราการแปลงคือสินค้ามันกำลังอยู่ใน ในโซนของการเติบโตเห็นไหมนี่เห็นไหมโซนของการเติบโตนะครับกราฟส่วนใหญ่จะขึ้นหมดเลย นี่มีขึ้นแล้วก็ลงเห็นไหมเราก็เลือกตรงนี้ได้ยอดขายก็หลักประมาณนี้นะครับเออทีนี้เรามาดูสินค้าตัวข้างบนตัวข้างบนนี้นะนี่ปึ๊บผมคลิกเข้าไปเลยนะครับคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับนี่เห็นไหมมีรีวิวนะครับรีวิวเอ่อมีจากครีเอเตอร์ไอ้ตรงรีวิวเนี่ยมันจะมี เอ ไอ วิเคราะห์ด้วย เอ ไอ ให้ด้วยนะครีเอเตอร์นะครับกำลังขายดีคือใครวิดีโอขายดีคือใครนะครับนี่ เราสามารถเข้ามาดูตัววิดีโอได้ซึ่งตรงตัววิดีโอเนี่ยเราสามารถนะครับที่จะคลิกเข้าไปดูได้ด้วยนะ พอเราคลิกเข้าไป มันก็จะมีวิดีโอขึ้นมาซึ่งตรงนี้เราสามารถดาวน์โหลดวิดีโอนะครับเพื่อจะเอาไปไปไปเลียนแบบหรือใช้งานได้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่เออได้นะครับ เห็นไหมทีนี้พอเรารู้แล้วเราอยากเราอยากขายสินค้าตัวนี้แล้ว เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคลิกเข้าไปนี่แบบนี้ เออเพราะว่าตัว Kalodata เนี่ยเขาจะให้เพื่อนๆใช้ฟรีนะครับเขาจะให้เพื่อนๆใช้ฟรีเจ็ดวันเท่านั้นถ้าใช้แล้วอยากใช้ต่อเขาจะมีโปรให้เอารหัส ที ยู เค แปด แปด ทั้งหมดใส่เข้าไปได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมนะครับโอเคไหมเดี๋ยวช่วงท้ายจะพาไปเอ่อไปดูว่าถ้าเราอยากจะสมัครซื้อโปรซื้อยังไงเนาะอ่ะคลิกเข้าไป นี่แล้วเราก็จะมีรูปภาพเห็นไหมครับเราก็จะมีรูปภาพของสินค้าเนี่ยคลิกที่สินค้าครับเห็นไหมมันจะมีรูปภาพให้เราเลือกเต็มเลย เนี่ย ซึ่งเราสามารถเอารูปภาพพวกนี้ครับ เราสามารถเอารูปภาพพวกนี้ ไปทำวิดีโอได้ อืมเห็นไหมนี่เขาจะมีวิดีโอตัวอย่างให้เห็นไหม เราสามารถเอารูปภาพพวกนี้ไปทำวิดีโอได้อาจจะไปทำในโก๊กหรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะสมมติผมจะแคปรูปเอาอันไหนดี ผมแคปอันไหนเดี๋ยวหาอ่ะสมมติผมแคปรูปอันนี้ไป เนาะ นี่นะผมแคปไปแล้ว เนี่ยแคปรูปไป แล้วเดี๋ยวจะเอาไปทำในโก๊กต่อนะโอเคไหมทีนี้พอเราได้สินค้าตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็กดเพิ่มไว้ เราก็กดเพิ่มเนี่ยลงไปใน showcase นะครับแบบนี้กดเพิ่มไปเลย อ่าแต่ครั้นี้ผมแนะนำนิดนึงก่อนจะกดเพิ่มผมลืมไปให้เพื่อนๆเช็คให้ดีนะครับว่าคะแนนร้านค้าตรงนี้เนี่ยกี่ดาวอ่าคะแนนรีวิวกี่ดาว สี่จุดห้า ดาวขึ้นไปนะครับ คะแนนร้านค้าอ่าควร สี่จุดห้า ดาวขึ้นไปมันจะทำให้ช่องเราฟีดวิ่งดี โอเคไหมครับจะทำให้ช่องเราฟีดวิ่งดีอ่ะทีนี้ย้อนกลับเข้ามาในตัวของ Kalodata อีกทีนึงนะครับอันนี้ผมพอขึ้นมันจะเป็นอะไรนี้กดปิดไปนะครับ อ่ะผมกลับเข้ามาที่หน้าหลักของ Kalodata นะตรงนี้นะครับหน้าหลักตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้เพื่อนๆเลือกเอา เนาะแล้วก็ตรงหมวดหมู่ก็ไปเลือกเล่นเอาแล้วกัน อันนี้ผมสอนละเอียดแล้วก็ใช้อย่างเห็นผลเลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ทีนี้พอเราเข้ามาหน้านี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าข้างบนมันจะมีเรื่องของราคาแพ็กเกจตรงนี้เพื่อนๆก็คลิกแพ็กเกจแล้วเข้าไปซื้อได้ อย่าลืมเอารหัส ที โอ เค แปดแปด ใส่เข้าไปนะครับ ใช้ใช้ดีอ่ะผมบอกเลยเนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเพื่อนๆลองมาใช้ดูเผื่อไม่รู้ว่าจะขายอะไรอ่ะก็เนี่ยมันมีให้เลือกอ่ะหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกไปสิเนี่ยลบทิ้งไปนะครับแล้วก็ไปเลือกเอาหมวดหมู่ที่ตัวเองอยากใช้ใครมีคอมไปใช้ในคอมมันจะง่ายเพราะมันเป็นเว็บไซต์นะครับมันเป็นเว็บไซต์เนี่ยเลือกเลย หรืออยากจะเลือกแค่เฉพาะจุดเฉพาะส่วนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีให้เราเล่นไง ตรงเนี้ยเออมันก็จะมีให้เราเลือกเล่นไงเราก็ลองเลือกเล่นดู นะครับลองเลือกเล่นดู เนี่ยมันมันเลื่อนไปทางซ้ายไม่ได้เนาะผมพยายามจะทำให้มันเลื่อนไปทางซ้ายให้ได้มันก็ไม่ยอมเลื่อนไปทางซ้ายไม่งั้นเราทำเป็นหน้าจอแบบนี้แนวแนวนอนแบบนี้นะครับถ้าเราทำเป็นแนวนอนแบบนี้มันจะก็จะได้นะเห็นไหม ตัวคีย์บอร์ดเอาลบไปนี่นะนี่เราเอาตั้งเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือก เนี่ยถ้าเราเลือกเป็นแบบหนึ่งอันเห็นไหมมันก็จะมีแบบนี้อีกนี่แล้วเราก็กดตรงยืนยันได้อันนี้ให้เราให้เอ่อหน้าจอเป็นเป็นแนวนอนนะครับเห็นไหมมันก็จะได้เลือกแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นอันนี้จะทำแบบนี้ก็ได้ โอเคไหมแล้วแต่บางคนจะเลือกแบบ scope กว้างขึ้นแคบขึ้นอยากทำเป็นแค่หมวดหมู่การทำเป็นแค่เพียงหมวดหมู่เนี่ยมันก็จะดีนะครับ เอ ไอ จะได้ไม่ต้องนำส่งแบบสเปะสปะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของการตัดต่อในก๊อกกัน อ่ะก่อนจะไปทำในโก๊กนะนี่ผมสอนให้ละเอียดนิดนึงนะครับ บางทีหลายๆคนอาจจะลอง crop crop รูปภาพพวกนี้นะครับแคปไปเลยแล้วก็ลองเอาไปตัดต่อเพิ่มตัดต่อเพิ่มก็คือเวลาผมได้รูปภาพมาเนี่ย ในวิดีโอเนี่ยนะครับมันจะเป็นถ้าเราเป็นสี่เหลี่ยมถ้าเราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับอ่ะผมก็จะตัดตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะ เห็นไหมครับให้มันพอดีอย่างนี้มันจะได้มาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เห็นไหมครับมันจะเราจะได้มาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันเป็นแนวตั้ง แล้วให้มันเป็นแนวตั้งแบบพอดีหน้าจอเราก็จะต้องเอาสินค้าเนี่ยให้มันพอดีหน้าจอแบบนี้นะครับนี่นี่ เห็นไหมขยายมาให้มันเต็มหน้าจอแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้ามันสามารถขยายได้ให้เต็มหน้าจอได้นะ ให้เราขยายให้เต็มหน้าจอแบบนี้เลย อันนี้คือผมใช้ iPhone นะเพื่อนๆถ้าไม่มีไม่มีระบบแบบนี้เพื่อนๆเอาอาจจะต้องเอาไปทำในแอปตัวอื่นนะครับในแอปตัวอื่นเนี่ยเราก็ตัดมาแบบนี้เลย อันบางทีเราตัดมาแค่รูปเดียวเนี่ยเราสามารถทำได้หลายแบบ นะครับเราสามารถทำได้หลายแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กดบันทึกไป อันนี้คือเราทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะถ้าเกิดว่าไอ้สี่เหลี่ยมที่มันเป็นหน้าจอพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา เราอยากจะเอาแบบเฮ้ยอันเนี้ยเราอยากทำแบบให้เห็นว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับบางทีเราอาจจะเอามาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาทำแบบนี้ส่วนหนึ่ง นะอ่ะอันนี้ เนี่ยเราก็ crop ได้นะอันนี้เหมือนกันเห็นไหมครับเหมือน crop กับอันเมื่อกี้บางคนบอกเอ้ยอยากได้หลายมิติอยากได้หลายมิติใช่ไหมครับเพื่อนๆก็เนี่ย ก็ตั้งแบบนี้อ่าตัดผมเลือกตัดนะผมตัวทีเลือกตัดแบบนี้นะครับเลือกตรงตัดข้างบนนะครับอันนี้แนวตั้งแล้วก็เลือกภาพเนี่ยผมก็จะเลือกเป็นเก้าต่อเก้าต่อสิบหกแบบนี้นะครับแล้วก็ขยายให้มันกว้างมา ขยายรูปที่เรามีเนี่ยให้กว้าง ถ้ารูปมันขยายได้นะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้ารูปมันขยายไม่ได้ มันได้ขนาดไหน เราก็ต้องทำขนาดนั้น ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราก็เอามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันนี้เราก็เสร็จใช่ไหม เสร็จปุ๊บ อ่ะ เราก็จะได้ภาพมา ได้มาสองมิติไหมนี่สองมิตินะครับ แบบนี้ อืมอย่างนี้ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปใน Grok นะครับ เข้าไปในตัว Grok หรือก๊อกที่เพื่อนๆเรียกเนี่ย เลือกตัว create video เข้าไป อ่ะ ผมจะเลือกรูปแรก อ่ะ ผมอยากได้รูปนี้ก่อนละกัน อ่ะ รูปนี้ให้ระบบมันทำเองนะ อันนี้คือผมจะปล่อยให้ระบบมันทำเอง อ่ะ เดี๋ยวรอ อ่ะ เมื่อกี้ผมลองลองใส่แบบไม่เขียน prompt คำสั่งนะครับ มันจะไม่ค่อยน่าสนใจ ผมก็เลยแนะนำว่าให้เรามาเขียน prompt คำสั่ง ทีนี้ prompt คำสั่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสินค้านั้นเราต้องการให้เขาทำอะไร อย่าง prompt คำสั่งอันนี้เนี่ย เห็นไหมผมเขียนไว้ไปไปประมาณหนึ่ง หกคำสั่งถึงจะได้คลิปสองคลิปที่ผมคิดว่าน่าสนใจ ก็คือคลิปแรกคลิปนี้นะครับ แล้วตอนนี้ผมจะบอกว่า Grok มันพูดภาษาไทยได้
รถเข็นครัวชั้นหลายชั้นนี้ช่วยจัดระเบียบได้ดีเยี่ยม และเคลื่อนย้ายสะดวก
อ่ะ เป็นไงครับ ทีนี้เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราถ้าเราจะให้เขาพูดเนี่ย เราเราใส่คำพูดไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงตอนท้ายให้ดู อันนี้คือผมเขียนไปว่านางแบบแนะนำสินค้า ก็คือ เอ ไอ ของ Grok เนี่ยมันก็จะวิเคราะห์เองแล้วเขียนออกมา ซึ่งผมถือว่าโอเคมากนะ โอเคเลยนะครับ เนาะ อันนี้เพื่อนๆลองไปเล่นนะ อันนี้มันพูดไทยได้แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปพอผมทำมาอันนี้เนี่ยผมก็จะบอกเขาว่าให้เขาพูดถึงพิกัดที่ตะกร้าเหลือง ทีเนี้ยมันไม่ค่อย work ผมก็เลย gen ไปเรื่อยเลย gen ไป gen ไปนะครับ gen ไป gen ไปจนถึงตรงนี้ เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าถ้ายิ่งเราใส่คำสั่งละเอียดมากขึ้น อย่างเช่น นางแบบแนะนำสินค้าตามรูป จับที่จับที่ชั้นวางไม่ต้องซูมอ่าทำไมถึงไม่ต้องซูม เพราะว่าไอคลิปนี้เห็นไหมมันซูมเข้าไป ผมไม่อยากให้ซูม ผมก็เลยย้อนออกมา <laughs> เขียนว่าเห็นไหมไม่ต้องซูมนะครับ พูดว่าพิกัดที่ตะกร้าเหลืองอ่ะดูนะ
พิกัดที่ตะกร้าเหลืองค่ะ
อ่ะเนี่ยเราก็ลองทีนี้พอเราได้คลิปมาแล้ว สมมุติผมต้องการสามคลิปเพื่อนๆลองเลยสามคลิปตัว Grok เนี่ยนะครับ เราจะสักหนึ่ง user หนึ่ง user นะครับ จะทำได้ประมาณยี่สิบคลิปหนึ่งคลิปมีความยาวนะครับหนึ่งคลิปเนี่ยมีความยาวนะครับ อยู่ที่หนึ่งคลิปมีความยาวอยู่ที่หกวิเออเราก็เลือกเอาไปทำดูแล้วกันนะครับ เราจะตัดหลายๆช็อตหน่อย แต่ว่ามันได้อ่าแล้วแล้วหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยหนึ่ง user เนี่ยมันได้แค่ยี่สิบคลิป เราก็อาจจะมีหลายๆ ไอ ดี หน่อยนะครับ เพื่อจะเอามาทำซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมีอีกหนึ่งตัวที่ น่าสนใจเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นอยู่ก็คือตัวตัว Meta เอ ไอ ไอ้นั้นนะไม่จำกัดเลยครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปได้เลยเออเดี๋ยวผมจะลองเอาไปทำดู แต่อันนั้นมันจะไม่มีเสียงนะ แต่มันจะทำคลิปได้เยอะ แล้วก็ไม่จำกัดด้วย โอเคไหมอ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะ สมมุติผมก็จะโหลดคลิปไป ผมก็จะโหลดคลิป ผมเอาสองคลิปนี้แล้วกัน ที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคนะครับ ผมก็จะเอาสองคลิปนี้นะ โหลดไปยังหว่าอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดคลิป เดี๋ยวผมจะพาไปตัดต่อใน TikTok นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการตัดต่อ การตัดต่อตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวตัวระบบเนี่ยเขามี ตอนนี้เราใส่เสียงได้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกใส่เสียง ถ้าเกิดว่าเราใส่เสียง เราไม่อยากใส่เสียง เราอยากปิดเสียง เรากดปิดเสียงจากข้างหน้าตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปเพิ่มเพลง เพิ่มเพิ่มเสียงเพลงก็เราก็ต้องเลือกเพลงที่เขาให้เราใช้เชิงเอ่อเชิงพาณิชย์นะครับ ใช้เชิงพาณิชย์ หรือไม่งั้นเพื่อนๆไปดู อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกัน เพื่อนๆอยากทำแบบไหนไปทำได้เลย จะทำแบบ อี พี หนึ่งอ่าใส่เสียงเพลงก็ได้ หรือจะไปทำแบบ อี พี สอง หรือ อี พี สาม เพื่อนๆก็ลองไปดูได้แล้วกัน มันจะได้ไม่ย้อนกลับไปเนาะ เอาแบบสั้นๆจะได้ไวนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะลืมเอามันมา move รวมกันนะ นี่ เนี่ยผมก็จะใส่ move รวมกันแบบนี้นะ อันนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงไว้ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะดังนะครับ นี่ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ข้อมูลข้อความเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะครับ ตัว Grok มัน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 คิดมาให้เองนะเพื่อนๆ ผมนึกบอกว่า เออ รุ่นใหม่ตัวใหม่ของ Grok นี่มันแจ่มจริง ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เสร็จแล้วพอเราทำตัดต่อเสร็จปั๊บนะครับ เราก็ไปที่ปุ่มสีแดงข้างบนเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็มาเลือกนะครับ เลื่อนมา เลื่อนมาให้มันน่าสนใจ เห็นไหมขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาสินค้าติดตะกร้าไป ให้เรียบร้อย เพิ่มไปที่ตะกร้านะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมชั้นวางของเราก็อาจจะมา Copy ข้อความตรงนี้นะครับ ชั้นวางของในครัว เมื่อกี้มันเขียนว่าชั้นวางของในครัวใช่ไหม เราก็ Copy มาเอามาวาง แล้วเราก็ใส่แฮชแท็กไปเนาะ อันนี้ก็เราก็อาจจะใส่เป็นแฮชแท็กเพิ่มเพิ่มไปก็เป็นของใช้ในครัวใช่ไหมล่ะ ของใช้ในครัว อืม เราก็ใส่ไว้เป็นแฮชแท็กหลัก เราจะดูอ๋อสินค้าตัวนี้เป็นของใช้ในครัวนะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ ตรงเลือกเนี่ย อ่ะ เราเลือกมานะครับ ผมจะปิดนะข้างบน แล้วก็ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น เอ ไอ นะครับ ตรงนี้ผมก็จะปิดเหมือนกันไม่ให้ค้นหานะครับ อืม แบบนี้เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างตามนี้มาเลยเสร็จนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่า อ่า ผมลืมไปนิดนึง อันนี้ผมแนะนำให้ บางคนอาจจะบอกว่าคุณตุ๊กมันไม่ค่อยชัดนะครับ คลิปมันไม่ค่อยชัด ให้เพื่อนๆเอานิ้วแตะ เอานิ้วแตะที่ตรงวิดีโอนี่เห็นไหมครับ แล้วมันจะมีเมนูข้างล่างขึ้นมา เลือกไปริมสุดเลย เลือกไปตรงนี้ ตรงไหน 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 เดี๋ยวผมหาก่อนนะนี่นะครับ เลื่อนมาหาตรงคำว่าปรับแต่งครับ ปรับแต่งนะ กดคลิกเข้าไป เลื่อนไปริมสุด ไม่ต้องริมสุดนะครับ นี่ หาตรงคำว่าคมชัด เห็นไหมครับ นี่นะ คลิกเข้าไปครับ เลื่อนไปเลยให้สุด อ่าเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตสังเกตเห็นด้วยตาเลยนะว่ามันชัดขึ้นอ่าลองดูให้นี่นะเห็นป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 ะสังเกตดีนะมันชัดขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเรามีสองคลิปเราก็ทำเหมือนกันสองคลิปมาแตะคลิปนี้ นะครับแล้วก็มาเลื่อนหาตัวนี้นะเออใครดูคลิปนี้ก็โชคดีปรับปรับแต่ง นะครับแต่เดี๋ยวตัวโค้งเนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการใช้อีกทีหนึ่งแน่นะเรียบร้อยก็เนียนขึ้นใสขึ้นนะครับดึงข้อความให้เรียบร้อยกลับไป หรือบางคนบอกคุณตุ๊กเอาข้อความขึ้นไปไว้ข้างบนได้ไหมแล้วเอาไอ้คำว่าลดเอาไอ้คำว่านี้เอาเอาตัวนี้ลดลงหน่อยมันใหญ่ไปอ่าได้เราก็นี่เลยนะครับ ชั้นวางข้างบนนี่ลดแรงอ่าลดแรงนะครับ ลดแรงแทงแซงทางโค้งนี่เห็นไหมครับ แบบนี้ก็ได้นี่แล้วแต่เลยตรงนี้เลือกวางเอาเอาเลยไม่ต้องวางตามผมก็ได้แต่ละคนอาจจะมีแนววิธีการทำไม่เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่แล้วข้างล่างเราอาจจะเขียนว่าเอ่อ เอ่อกด กดก่อน ราคาเปลี่ยนเออบางคนอาจจะใส่ ข้างล่าง mark ไว้หนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คนซื้อนี่แบบนี้ อืมก็ได้นะครับนี่กด ใช่ไหมผมเขียนกดถูกไหมกอเออกอเฉยเฉย นี่นะครับปึ๊บก่อนราคาเปลี่ยน อืมแต่อันนี้ผมจะจังไม่โพสนะ ผมทำให้เพื่อนๆดูนะนี่เดี๋ยวผมมาไปปรับแต่งเพิ่มเติม นี่เป็นไงเจ๋งมากนะครับเรียบร้อยทีนี้เพื่อนๆก็กดโพสไปได้เลยโอเคไหมครับก็ลองไปทำมาดูอย่าไปลืมอย่าลืมไปดู อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือฝากคอร์สเรียนสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับการทำให้หน้าทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ในคอร์สเรียนนี้จะมี สอนทำ เอ ไอ นะครับเอาไว้ให้อย่างละเอียดตอนนี้มีสี่ อี พี มีห้า อี พี แล้วก็ลองไปดูแล้วกัน ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆก็สอนไว้ให้ละเอียดแล้วก็อย่าลืมไปดู อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ของการใช้ เอ ไอ รีวิวสินค้าด้วยแล้วกันเผื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่ามันต้องมันต้องเอามาเรียบเรียงกันนะครับ